ทำของตัวเองดีกว่า ของใครของเราดีกว่า
ต้องครับ
ครับผมอันนี้ไมค์ของพี่
เออ
ครับ
โอเค คืนคืน
อ่าฮะคือนะฮะ ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี้แววตาคุ้นเคยมากเลยนะครับ เข้มครับ ผมเคยเห็นนะฮะ
ครับ
เฮ้ย
ครับ จากแฟนคลับของพวกคุณนะฮะ ถ่ายเป็นคู่ๆนะฮะ ลงมานะฮะ แววตานี้ผมชัดเจนมากเลย
ครับ
ครับ อย่าไปใช้บ่อยนะฮะ อย่าไปใช้บ่อย
คือแววตาเนี้ยก็คือเป็นแววตาชื่นชมว่าหูพี่พี่เคยมีปัญหาหรอดูแล้วเหมือนพี่ไม่เคยมีปัญหาเลย ใช่ป่ะ
ครับ เราไม่สามารถพกมุกไปได้ทุกที่ถูกต้องไหม เราไม่สามารถพกมุกไปได้ทุกที่ถูกต้องไหม แล้วเราดูแลกันเป็นครอบครัวมาตั้งแต่ตั้งแต่โซ่เวรีแล้วครับ เราดูแลกันให้คำปรึกษากันไม่ว่าจะเป็นผมพี่หนิงพี่ต่อหรือว่ามุกดาเอง ทุกอย่างยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมให้สัมภาษณ์ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม ยังดูแลกันเหมือนเดิมเพราะเราต้องเจอกันอีกในระยะที่ยาวมากๆ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการเจอกันแล้วก็เราก็ยังเหมือนเดิมดูแลกันเป็นปกติอย่างเงี้ยครับมีอะไรที่เราสามารถช่วยได้เราก็ช่วยเอ็นดูพวกเราฮะเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำงานด้วยครับ
เรือไม่ล่มนะเรือยังไม่ล่ม
ไปเรื่อยๆครับ
แล่นเร็วเลย
ตามกระแส แรงลมแล้วก็แรงคลื่นเราก็ไปเรื่อยๆครับ
พายกันต่อได้เนาะ
ครับผมพายคนละข้างไปด้วยกันนะครับ
พอคนแรงเชียร์เยอะๆเราอยากจะขอกองเชียร์
เชียร์เชียร์ต่อไปเราอย่าแผ่ว เราอย่าแผ่ว อย่าแผ่วอย่าแผ่วเราก็เชียร์กันช่วยกันดูแลกันครับ
ทุกคนช่วยกันพายกันต่อไป
พายกันต่อไปทุกวันนี้เขาติดเทอร์โบให้กันแล้วนะ มีจังหวะน่ารักน่ารัก
แรงแรง
เรือมันแรงฮะ รักมุกครับ อีกครั้งนะ รักมุกมากครับผม
เธอไปดูคอนเสิร์ตวงที่เราชอบจัง
นั่งตบยุงรุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจะเปียกพื้นแฟนฉันอาจจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งหกโมง